อีเกิลคาร์สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน commuter ครับผม งานพลาสติก เอ บี เอส คันนี้ลูกค้าสั่งทำสีดำครับ ตามตัวรถเลย หล่อๆครับ สเกิร์ตชิ้นหลังมีไฟ แอล อี ดี ครับ เบรกหลีครับผม ชิ้นงานผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส คุณภาพสูงครับ ท่านใดที่กำลังมองหาชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันงานพลาสติกสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า ครับ ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจรถเราก็มีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบแปด ครับผม นอกจากชุดแต่งสเกิร์ตแล้ว รถเราก็มีจำหน่ายครับผม นี่เลย ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า Eagle Car Accessory ยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ